จะมาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับ รถยนต์นะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับประมาณเกือบสองปีมาดูเลยครับ จะเป็นสีแบบนี้ครับ จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนี่คือเยอะแล้วครับ มีสนิมออกมาเยอะแล้วครับ นี่จริงๆเราต้องอยู่ที่ระยะนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่อายุปีไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำเราใช้รถเยอะก็ต้องเปลี่ยนเร็วนะครับผมก็มาทำวิธีเปลี่ยนแล้วกันแบบคร่าวๆแล้วกัน ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายมันจะเข้าไปแล้วผมถอดออกแล้วมันจะเป็นตัวเดียวกันกับเป็นหม้อน้ำแล้วขึ้นมานะครับเราขันน็อตตัวนี้ออกคือล้างก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาได้เลย นี่ครับเขาจะถอดง่ายมากเลยครับ เป็นบ่ายึดสองอันนะครับ แล้วก็ ถอดขึ้นมาเลยน็อตตัวเดียว แล้วก็ล้างมาได้สภาพนี้นะครับ ล้างไปประมาณ20นาทีได้ประมาณนี้นะครับ รอบหน้าเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะ มันล้างไม่ออกแล้ว ล้างยากมากแล้วนะครับวางไปเลย ทำรูเลยครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอากาศจะเข้า แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาเติมให้เป็นแม็กนะครับ มีมิลมีแม็กนะครับ เราก็ใส่ไว้แม็กนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นไปสักสองสามฝาสองฝาแล้วกันนะครับ เติมก็ประมาณนี้ครับที่เติมไว้ เดือยตรงนั้นนะครับ ถ้ามองลงไปจาก ห้องเครื่องนะครับ จากข้างบนนะครับนี่เห็นเดือยตรงนี้นะครับเดือยตรงนั้นจะเป็นตัวปล่อยน้ำออกนะครับเลยครับตอนนี้ดูอยู่ข้างล่างนะครับ คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ออกแล้วนะครับ มันจะดูนี่ครับมันก็จะมีสีเขียวอยู่แหละ เติมน้ำหล่อเย็นนะเรื่อยๆนะครับ มันก็มีสีเขียวอยู่บ้าง ก็ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะฮะอายุมัน2 ปีแล้วก็ต้องเปลี่ยน ถึงจะเติมไปก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เอาออกนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีโอริงเล็กๆอันนี้คือมันยังใช้ได้นะครับ โอริงไม่ด้านนะครับ เนี่ยล้างเงี้ยครับทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำใสนะครับผม แล้วก็ทำไปหลายๆรอบนะครับผม ใส่ตัวปิดก๊อกไว้นะครับ จริงๆตัวนี้ต้องใช้1คันนะครับผม แต่ทีนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับเหลือแค่นี้ก็เดี๋ยวค่อยหาซื้อมาเติมเพิ่มนะครับผมคือผมใส่วันนี้2ฝานะครับค่อยเติมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันเข้าไปข้างในเยอะเกินไปแล้วน้ำมันจะไม่พอนะครับ ครับก็เติมยาหล่อเย็นเลยนะครับ มันไม่ถึงลิตรนะครับ มัน750 ml 1ขวดต่อ1คันนะครับ เราต้องเติมใจเย็นๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำไม่พอเขาก็จะดูดจากหม้อพักตรงนู้นมาช่วยอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปดูที่หม้อพักว่าอ๋อน้ำลดไปเท่าไหร่ เราก็จะอ๋อรู้แล้วว่าขาดเท่าไหร่เราก็ไปเติมตรงนู้นไว้นะครับ ผมก็คือเติมให้จนเอ่ออย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับมันก็จะ ไม่มียุบลงไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ